สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครีมเปรมสินีอยู่เป็นหม้ายสาวนั่งกวนขนมไทยสูตรชาววังขาย ห่างหายจากวงการงานแสดงไปนานกว่า เจ็ด ปีสำหรับครีมเปรมสินีแต่เพราะช่วงจังหวะเวลาดีๆทำให้เจ้าตัวได้กลับมารับงานทางหน้าจออีกครั้งโดยในซีรีส์ Club Friday The Series ตอนทะเบียนสมรสต้องบอกเลยการแสดงความร้ายของครีมนั้น skill การแสดงเล่นดีจริงไม่จกตาแสดงออร่าความร้ายถ่ายทอดออกมาทางสายตาได้อย่างดีเยี่ยมและก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับหนุ่มปีเตอร์จิรวัฒน์พฤกษ์ภูริพงศ์สามีนักธุรกิจไฟแรงล่าสุดสาวครีมเปรมสินีนั้นก็ได้สลัดคราบคุณหนูไฮโซมาทำขนมไทยขายที่ทุกเมนูทำจากฝีมือของคุณย่าแท้ๆของสาวครีมที่มีสูตรความอร่อยมายาวนานกว่า หกสิบ ปีโดยใช้ชื่อแบรนด์ไทยๆว่าขนมสมพรซึ่งมาจากชื่อของคุณย่านั่นเองเรียกว่าขนมทุกชิ้นผ่านขั้นตอนการทำแบบพิถีพิถันจากต้นตำรับของแท้และแน่นอนขนมไทยโบราณสูตรคุณย่าขนมสมพรเกิดขึ้นจากความต้องการของแม่สาวครีมที่นึกอยากเรียนทำขนมไทยสูตรโบราณกับแม่สามีหรือย่าของสาวครีมนั่นเองจึงเดินทางไปหาคุณย่าที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้คุณย่าถ่ายทอดวิชาการทำขนมไทยสูตรโบราณโดยสาวครีมเผยว่าคุณย่าเป็นคนทำขนมไทยอยู่แล้วตั้งแต่สมัยสาวๆจนถึงอายุหกสิบก็วางมือจนตอนนี้คุณย่าอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วแต่ยอมรับว่าตอนแรกคุณย่าค่อนข้างหวงสูตรมากแต่ตื้อไปตื้อมาคุณย่าจึงยอมใจอ่อนพร้อมเผยเคล็ดลับว่าการทำขนมไทยให้อร่อยต้องใช้เตาถ่านและกะทิคั้นมือเท่านั้นโดยช่วงแรกสาวครีมคิดจะทำขายสนุกสนุกเนื่องจากขนมไทยต้องมีความพิถีพิถันและความละเอียดต่างๆแต่ด้วยกระแสตอบรับที่ดีจนตอนนี้ยอดติดตามในโซเชียลทะลุ สองแสน คนแล้วและล่าสุดสาวครีมก็ได้มาอัปเดตสถานะการแต่งงานของเธอนั้นได้เลิกรากับสามีมากกว่าหนึ่งปีแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ